สวัสดีครับ วันนี้ เอ่อ <coughs> จำคำพูดตัวเองไม่ได้อะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม UNO กัน UNO <coughs> ไปฮะเข้าเกมเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เขาแจกไพ่ละ หนึ่ง เอา มันลงคอมโบได้ไม่ใช่เหรอ
Skip.
แบนตาผม ลงดิ เออ ลงดิ แบน
Skip.
ลงสีอะไรก็ได้ บวกสีเขาไปเลย มาสีเหลือง
Yellow. Draw four.
สีเหลืองเพื่อนไม่มีด้วย
Yellow.
Yellow มา
Green.
Green เอาไงดี อ๋อ จัวจัวจัว จัวจัว มาเลขเก้า เลขแปด อย่างนี้ก็สวยดีครับ เลขเจ็ด จั่วมา เลขเจ็ด เพื่อนเอาไงเพื่อน เพื่อนลืมพูดยูโน่อะ เฮ้ย ไม่มี ไม่มีสีเขียวเลยทุกคน ยูโน่วิน yes ไม่มีสีเขียว โอ้โห มาอีกตา มาครับจังหวะนี้ เพียนยูโน่ โอ้โห มีบวกสี่อย่างนี้ก็สวยดีครับ มาผมลงละ ตายผี แบน
Skip.
แบนตาผม แบน
Skip.
ตา ตาเพื่อน เอาไงเพื่อน แบน เอามา เออ ศูนย์ ลงไป ไม่มีแบน หก เพื่อนจะเปลี่ยนสีทำไมวะเนี่ย
Red.
เพื่อนจะเปลี่ยนสีทำไม เอ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่ทัน กดไม่ดูเลยเลย
Draw four.
เรียบร้อย มีหัวร้อน ห้า เอาไงครับ ห้า บวกสอง บวกสองไป โอ้โห มันจ้องจะเล่นเพื่อนเราอะ
Draw two.
เอ้ย มันต้องจะเล่นเพื่อนเราเพื่อน
Reverse.
ย้อนกลับไปหาตัวผี
Reverse.
ย้อนกลับมาหา เอาไงครับ เขียว มาดิ สีเขียวอะ ไอผีเอาไงไอผี เพื่อน สวย ไอผีเอาไง ไอผีตัวนี้เอาไง เพื่อนเอ้ย Yellow มา ลงเร็วๆดิ รอเป็นชาติแล้วเนี่ย Yellow เอาแบนตาผม ยูโน่ หนึ่งสอง เพื่อน ขอสิ จัว จัวมา ศูนย์ เอาไงฮะ ตาลุงคนนี้ ยูโน่ มาฮะ ยูโน่ละ เอาไงเพื่อน สวย โดนบวกสอง เลดด้วย ตาใครวะ ตาใครวะ ผมโดนแบน บวกสอง โอ้โห เพื่อนโดนบวกสี่ไหม โอ้ย แพ้ แพ้อีกแล้ว มา เอาใหม่ เฮีย โอ้โห ได้แต่ใบเกลือ เพกกี้มา ย้อนกลับไป เอาไงครับ แบน คุณลงเลยดิ แบน ตาเพื่อน แบน สีเขียวมา เพื่อนเอาไง บวกสี่ สีเขียวนะ สีเขียวนะ กรีน เอาไง เอาไง อาสีเขียว ยูโน่ โอ้โห เกือบไม่ทันครับ อ้าว แบนผม บวกสี่
บวก
เยส ชนะ
บวกสิบ
เมื่อกี้ก็เสียงน้องผมเองนะครับ อีกแล้วอืม
มิกมึงไหม จะมาแขว
รอเป็นชาติยังไม่ได้ลง ครับ มาดูกันว่าตานี้เราจะ โอ้โห ไม่จะใบเกลือ ศูนย์ ลงไปน้อง ย้อนกลับตาผม อ่า สองไป เพื่อนเอาไง
ยาถูยาทาย
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเอาไงเพื่อน โอ้โห
ยาถูพาทาย
แบนผมว่ะ
ยาถูยาคาย ยาถูยาคาย
มา
ยาถูยาคาย
ตาใครอ้าว อ้าว อ้าว
เสียงเหมือนผมเอง
มาดิ มาดิ
จะมาแขว
มาดิ มาดิ ยูโน่ โห เพื่อนเกือบลืมพูด
Uno. Green.
อือหือ
Draw four. Red.
เย
พี่ปามไปนอนเถอะคนอื่นเขานอนกันหมด
้ เราชนะแล้ว มา อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาจังหวะนี้ อูโน่ไหม โอ้โห มีแต่ใบเกลือ มา มาแล้ว
Uno.
เร็วๆ UNO
Yellow.
Yellow โอ้บวกสี่
Green. Draw four.
บวกสี่แบนเพื่อน เอาไง UNO แล้ว
Uno.
บวกสามมาดิ
Draw a card. Red.
บวกสองคือ <laughs> เย้โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า